ทดสอบเครื่องดูดไรฝุ่นนะ ลองดูดไป ครึ่งแล้ว ตัว มันจะมากองให้เห็นอยู่ตรงนี้ ลองนะทำงานนี้ ด้านใต้ จะมีแสง UV นะต้องหน้าผมอะ ถ้าลอยขึ้นมาจะไม่ติด ตัวนี้จะเป็นตัวไซโคลนดักฝุ่น มันจะมีตัวตีฝุ่นอยู่ข้างบน ตีแล้วก็ดูดแล้วก็ มีรังสี UV ฆ่าเชื้อ ตรงนี้เป็นภูมิแพ้ไงเลยต้องซื้อมาใช้ เดี๋ยวต้องมาลองดูว่า พอเสร็จแล้วเป็นไง นอนดีขึ้นไหม นี่เศษฝุ่นที่อยู่ ที่ดักได้ ที่นอนนี้ปัดก่อนนอนทุกวันนะ แต่ว่า น่าจะยังไม่ออกตัวนี้น่าจะดูดได้ดีกว่า ซื้อจาก Lazada xiaomi jimmy จะมีตัวปัดฝุ่นเป็นยางแล้วก็ สลับกับแปรง แล้วก็มีหลอด UV ใส่โคนดักแล้วก็แรงดูด ลองดูครับ อันนี้คือเศษฝุ่นที่ดูดจาก เหล่า ที่นอนและตุ๊กตา ตุ๊กตานี่ออกเยอะเลย เนี่ยเรากอดฝุ่นพวกนี้อยู่ ตัวนี้การทำงานมันก็คือจะมีตัวตี เนี่ยมันจะมียางสลับกับฝุ่นแปรง แล้วก็ผ่าน UV จะเป็นตัวฆ่าเชื้อ แล้วดูดเข้ากล่องไซโคลนจะกรองทิ้งไว้แล้วก็จะมีกรองอยู่ในนี้ตัวหนึ่ง ถอดไปทิ้งได้